สบายดีพี่น้องทุกท่านทุกคน มามามาแซ่บๆ นำกัน เบิ่งทีละคนนะ เว้ย กับข้าวลาบว่าซั่นเพิ่นว่า มามาพี่น้องมา ไปเบิ่งว่ามีหยังกินแซ่บๆ ลาบสุก อ่อมขมๆ พี่น้อง มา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 แซ่บๆ นำกัน เบิ่งทีละคนนะ โอ้ย ผักแกล้มผักแนม พี่น้องก็มาเบิ่งกัน กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาสิเข้าเบิ่งใกล้ๆ ให้ นี่นะ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป นี่นะ ลาบก็สิขมอยู่ดอก สั่งเพิ่นขมอยู่ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มามามา ข้อยเห็นแล้วข้อยก็น้ำลายไหลแล้ว ข้อยอยากแล้ว โอ้ย สม สมอยากไป
เอ้า มีสมแฮงหิวหั่นตั๊ว
มีสมหิวเลยบ่
เฮ้ย
ไปเบิ่งมุมสูงพี่น้อง เออ มามามา แซ่บๆ นำกันทุกท่านทุกคน ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ